เปิดมาเช้าวันนี้ครับเราก็ทำการจะไปโรงเรียนกันนะครับ โดยวันนี้เราก็จะใส่ชุดเป็นนักศึกษาวิทยาทหารนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการอาบน้ำกินข้าวนะครับ และนี่ก็คือรองเท้าที่เราจะใส่ไปกันในวันนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการใส่รองเท้าเพื่อไปโรงเรียนนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็นะครับพอใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน หลังจากนั้นนะผมก็ได้ทำการเดินทางไปโรงเรียนนะครับอ๋อแล้วก็วันนี้ครับผมได้ทำการเข้าเป็นหัวหน้ากองร้อยนะครับ ต้องมาเอาปลอกนะครับผม ช่วงเช้าก็ยังถ่ายอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันหยิบมาถ่ายอะไรไม่ได้จริงครับทุกคน ก็ตัดภาพไปตอนที่ผมกำลังซื้อน้ำนะครับ ผมก็นี่ครับสองขวด เราก็จะเดินไปเรียนนะครับ ก็วิชาแรกครับเบาๆครับ ฟิสิกส์ครับตามมาด้วยจีนนะครับปวดหัวเลยกันทีเดียว แล้วตัดมาช่วงพักนะครับ ก็ได้ทำการเดินไปหากับข้าวกินครับ นี่ครับกับข้าวก็ผัดกะเพราครับ แล้วตามด้วยไอติมครับตบท้าย
เราไปไหนครับคุณเบียร์
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ
เดินรอ
โอ้อะไรครับเนี่ย
หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ทำการเข้าเรียนในคาบนักศึกษาวิทยาทหารนะครับ ซึ่งคาบบ่ายก็คุณครูปล่อยให้ผมฝึกน้องๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ